ชีวิตเราไม่ได้ราบเรียบนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมแบงค์ young space กับรายการ Talk Life Life ที่แปลว่าชีวิตและ Life ที่แปลว่าไลฟ์สไตล์ครับ ทุกคนมีความทรงจำที่ดีใช่ไหมครับ ทุกคนเคยเล่นเกมกันใช่ไหมครับ ครับ ผมก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบเล่นเกมในวัยเด็กนะครับ ตื่นมาก็เล่นเกมแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมคอมพิวเตอร์ เกมคอนโซล หรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับ ที่ทุกคนได้เล่นกัน ทั้ง Xbox ทั้ง PC ทั้ง PlayStation ทั้ง Nintendo อะไรก็ว่าไปนะครับ ทุกคนมีเกมในความทรงจำกันหรือเปล่าครับ เกมนั้นสอนให้เรารู้จักกับหลายๆอย่างครับ ผมมีความทรงจำดีๆกับเกมที่เยอะมากนะครับ วันนี้ครับผมจะมาพูดความทรงจำดีๆ ที่เกี่ยวกับเกมครับ เริ่มต้นที่เกมเกมแรกครับผม เป็นเกมที่มาจากเครื่องใน PC นะครับ ในคอมนี่แหละนะครับผมสมัยก่อนที่ผมมีคอมเครื่องแรกในชีวิตนะครับ เกมแรกที่ได้เล่นก็คือเกมอย่าง V-Cop มันเป็นเกมอารมณ์แบบเกมยิงปืนนะครับตัวละครในเกมก็จะเดินให้แล้วเราเป็นคนที่ยิงไปเรื่อยๆผ่านด่านไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ครับผม มันเป็นเกมที่ไม่ได้ยากนะ แต่ว่าสมัยก่อนเวลาได้ลองเล่นอ่ะ มันโคตรยากเลย แม่งยากมากเลยแบบโอ้โห แม่งยิงยากมากโดยเฉพาะไอหัวหน้าด่านที่3อะครับ ที่มันเป็นด่านรถไฟ เวลาคุณได้เล่นมันแล้วอ่ะ คุณเวลาจับมันรู้สึกว่าเฮ้ย แม่งทำไมมันยากขนาดนี้วะ แล้วแบบใครจะผ่านไปได้วะ อะไรอย่างนั้นนะครับผม แต่ว่ามันก็เป็นเกมที่สนุกแล้ว เวลาเล่นรู้สึกว่ามันเพลินดี รู้สึกกลับไปในวัยเด็กอีกครั้งหนึ่ง มันมีเป้าอะไรอย่างนี้ให้ยิงนะครับผม ก็มีปืนต่างๆนานาเนาะมันไม่ใช่เกมที่ยากแล้วไม่ใช่เกมที่เป็นฟอร์มใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะครับ ลองไปหาเล่นดูสำหรับเกม V-Cop ครับ ต่อมาครับเกมที่2ในความทรงจำครับผม มาจาก PC อีกแล้วนะครับ นั่นก็คือเกม Taxi Driver ครับ ผมไม่ขอเลือกเป็นภาคนะครับ เพราะว่าทุกภาคเนี่ยผมมีความทรงจำกับมันที่แบบสุดยอดอ่ะ เกมนี้แบบถ้าไปร้านคอมต้องเล่น ถ้าเล่นอยู่บ้านก็ต้องเล่นอะไรกับเกมนี้นะครับ แบบสนุกมาก มันเป็นเกมที่แบบให้คุณลอง simulate อะไรนะ simulator เป็นคนขับแท็กซี่นะครับ เป็นคนขับแท็กซี่ คุณจะได้ขับรถแท็กซี่ตระเวนไปทั่วเมืองรับคนนะครับ ไปเรื่อย ถ้าทำเวลาดีคุณจะได้ทิปเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ ตามสูตรของแท็กซี่สากลเนาะ น่าจะมาจากแท็กซี่อเมริกาไม่น่าจะเป็นแท็กซี่ไทยนะครับ เกมนี้ก็ออกมาหลายภาคแล้วนะ น่าจะ4ภาคแล้วป่ะนะครับผม ก็เป็นเกมที่ดีนะครับ อยากจะแนะนำให้ลองไปหาเล่นกันนะครับ ลองไปหาเล่นกันเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมอย่าง Taxi Driver นะครับผม ก็สนุกดีนะครับ ไปหาเล่นกันเนาะ โอเคครับ เกมที่3ครับผมเรามาอยู่ทางคอนโซลกันบ้างครับผมนั่นก็คือเกมอย่าง Contra ครับตำนานมากครับผมตำนานสุดๆเลย ในยุคเด็กผมเลยต้องได้เล่นเกมอย่าง Contra นะครับเกมตะลุยยิงแบบวิ่งตะลุยนะครับจากด้านข้างเนาะ เป็น FPS ยุคแรกๆเลยปะไม่แน่ใจนะครับสนุกมากครับผมเป็นเกมไล่ยิงบอสไปตามด่านนั่นแหละ เนาะซึ่งสนุกมากๆอยากให้ทุกคนได้ลองเล่นกับเกมเกมนี้นะครับแล้วก็บอสเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยแล้วเวลาไปร้านเกมก็คือต้องเล่นกับเพื่อนผมจะเป็นคนที่ไม่ทันเรื่องสูตรนะเรื่องสูตรในเกมที่แบบโหแม่งบางทีสูตรบางสูตรมันยากมากอะไรเงี้ย ใน Contra นะครับแต่ว่าก็เล่นผ่านมาได้ก็ดีแล้วล่ะ ครับผมมาที่เกมต่อไปครับผมนั่นก็คือเกมอย่าง Metal Slug ครับเกมยิงด้านข้างเหมือนกันครับผม บอกเลยเกมนี้นะครับความมันของมันนะครับมี โคตรมันอ่ะ บอกเลยว่าใครเล่น Metal Slug แบบเคลียร์ได้โดยไม่ตายนะผมจะ ชื่นชมคุณมากครับผมตายเป็น10 รอบเลยเกมห่าเนี่ย นะครับผมก็ผมจะไม่ผ่านอยู่ภาคเดียวก็คือภาคอย่างTriple X ป่ะภาค 3อ่ะนะครับหรือ Double X วะไม่แน่ใจแต่ว่าไม่ผ่านว่ามันยากมากเล่นอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าชีวิตมันมีกำหนดเนาะ มันก็เลยแบบเฮ้ยเล่นยากสุดๆเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเกมอย่าง Metal Slug นะครับต่อมาครับเกมที่5กันแล้ว นะครับผมนั่นก็คือเกมอย่างคูนิโอครับผมคูนิโอนี่มีมาหลายเวอร์ชั่นมากๆไม่ว่าจะเป็นทั้งสู้ทั้งอะไรเนาะ นะครับแล้วก็มีภาคล่าสุดใช่ไหมที่เป็นคูนิโอที่เป็นเวอร์ชั่นผู้หญิงอะนะครับเป็นเกมที่ดีมากเวลาผมได้เล่นแล้วถือว่าสนุกสุดๆเลยครับผมอยาก จะแนะนำให้หลายๆคนได้ลองเล่นเนาะเกมอย่างคูนิโอนะครับผมบอกเลยว่า สนุกมากๆครับผมสนุกจริงๆแล้วก็มีอะไรอะ พวกอะไรอะคูนิโอรวมกีฬาอะไรก็ไม่รู้นะครับออกมา ให้คุณได้เล่นกันนะครับเต็มที่เลยสำหรับเกมอย่างคูนิโอครับผม ต่อมาครับผมเกมที่6กันแล้วนะครับผมใช่ไหมใช่มั้ง นะครับก็คือเกมอย่าง Super Mario นะครับผมจาก ปูนินครับ Nintendo ของเรานั่นเองนะครับผมของใครวะไม่ช่างมันนะครับโอเคครับผม Nintendo ครับ ก็แน่นอนครับสัญลักษณ์ของเขาก็คือ Mario ครับผมและเกมที่ผมได้เล่นแน่นอนก็คือ Mario ซึ่งสนุกมาก Mario นะครับไม่ว่าจะเป็น Mario Kart Mario นู่นนี่นั่น Mario กีฬา Mario ตีเทนนิส Mario something everything Mario อะไรก็ตามนะครับที่คุณได้เล่นกันสนุกมากๆครับผม มันก็เป็นเกมแบบตะลุยด้านข้างเนาะ ตะลุงคนนึงช่างประปาป่ะไปช่วยเจ้าหญิงเนาะแม่งเจ้าหญิงนี่ก็โดนจับมันทุกภาคเลยเนาะโอ้โหเกมนี้แม่งแต่ว่ามันเป็นเกมที่แบบสุดยอดนะถ้าคุณได้ลองเล่นแล้วอย่างมาริโอนะครับ ก็มีให้เล่นหลายๆภาคเรื่อยๆตามออกมาเนาะ ก็สนุกเช่นเดียวกันครับสำหรับมาริโอ ต่อไปครับก็คือเกมอย่างโซนิกครับเกมที่7แล้วครับผมของคลิปนี้นะครับผมเกมโซนิกเนี่ย นะครับเป็นเกมคู่แข่งของมาริโอแน่นอนครับผมเพราะว่าเอามาเปรียบเทียบกันบ่อยๆเพราะแนวเกมมันก็เหมือนกันป่ะ แล้วก็ วิ่งวิ่งเหมือนกันดีไซน์เม่นดูเท่กว่าป่ะโซนิกอ่ะแล้วก็มีหนังด้วยนะครับมีหนังแต่ไม่รู้หนังจะดีป่ะนะยังไม่ได้ดูนะครับเพราะว่ายังไม่ฉาย แต่หนังมาริโอก็มีเหมือนกันนะหนังคนแสดงแต่โคตรห่วยแตกเลยนะครับแย่มาก นะครับห่วยมากนะครับไม่ดีเลยนะครับ ก็โซนิกก็เป็นเกมแบบวิ่งวิ่งเหมือนกันตอนเด็กผมก็ได้เล่น น่าจะแฟมิคอมปะไม่แน่ใจนะครับ ก็สนุกมากๆเลยนะครับความทรงจำมันเลือนลางจำได้ว่าไปเล่นที่บ้านพี่เนาะไปเล่นที่บ้านพี่แล้วแบบ คือตอนได้เล่นแล้วแบบเฮ้ยแม่งเวลาจับแล้วมันแบบ มันเหมือนแบบมันมีพลังอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาในใจเราแล้วแบบเวลาเล่นมาริโอแล้วแบบ เฮ้ย โซนิกพูดถึงโซนิกนะโซนิกเอาใหม่พูดถึงโซนิกนะครับเป็นเกมที่ดีเวลาได้เล่นเวลาได้จับแล้วแบบ ตัวละครนี่มีเท่ว่ะเท่กว่าไอ้มาริโออีกเกมห่าอะไรก็ไม่รู้นะ ตอนเด็กนี่ถือว่าเป็นเกมที่ Amazing มากนะครับได้เล่นแล้วก็สนุกดี นะครับทุกเกมเนี่ยที่ผมคัดมาเนี่ยสนุกมากและเป็นความทรงจำของผมนะที่แบบเกี่ยวกับเกมนะครับ ก็ แค่นี้ดีกว่าเนาะก็ จบไปแล้วครับผมกับความทรงจำดีๆของผมที่เกี่ยวกับเกมนะครับ7เกมนะครับผมก็ใครยังไม่เคยเล่นเกมไหนหรือใครเคยเล่นเกมไหนแล้วและชอบหรือไม่ชอบยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมพูดผิดประการใดก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมถ้าใครรู้ข้อมูลที่แท้จริงนะครับก็ คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผมแล้วก็ปักหมุดเดี๋ยวทีมงานเราจะปักหมุดนะครับผมแล้วก็มีแฟนเพจด้วยนะครับแฟนเพจ Space Station Podcast นะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปกดไลค์ไปติดตามกันเนาะก็จะมีการไลฟ์ของทีมงานเรานะครับอยู่ใน เพจด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับที่จัดอยู่นะครับมีอีกหลากหลายคนนะครับทีมงานเราประมาณ 6-7 ชีวิตนะครับแล้วก็จะมีทีมงานใหม่ๆในอนาคตเนาะแต่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการเฟ้นหาอยู่นะครับก็ ฝากทั้งเพจฝากทั้ง YouTube ด้วยเนาะ นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม ก็ ประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะครับผมก็ผมแบงค์ young space กับรายการ Talk Life ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ